ฝันเห็นนกกระเรียน เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมด4ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่ 1 ถึงเลขที่ 4 นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลข 1 2 3 4 แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่1นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในระยะนี้นะครับ สิ่งต่างๆรอบตัวท่านอาจจะมีความล่าช้านะครับ หรือว่ามองไม่เห็นนะครับคำตอบหรือผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ความสำเร็จต่างๆนะครับ ท่านอาจจะต้องพยายามอย่างหนักนะครับ มาแล้วในอดีตนะครับ ในเรื่องงานนะครับ ท่านเองอาจจะไม่ค่อยชอบเปลี่ยนงานเท่าไหร่นักนะครับ ชอบที่จะทำงานไปนานๆ เหมาะสำหรับงานราชการหรืองานพวกรัฐวิสาหกิจนะครับ น่าจะเหมาะสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ แต่ว่าสถานการณ์เรื่องงานก็อาจจะไม่ค่อยก้าวหน้าเท่าไหร่นักนะครับ เรื่องงานอาจจะทำไปวันๆนะครับ เรื่องการเงินก็พอมีให้จับจ่ายใช้สอย แต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรนักนะครับ เรื่องความรักนะครับก็ไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่นักนะครับ อาจจะมีเรื่องเบื่อๆหน่ายๆกันไปนะครับ ยังไม่ค่อยเห็นความสมหวังเท่าไหร่ในเรื่องของความรัก ใบที่2นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในระยะนี้ท่านอาจจะมีความรู้สึกเบื่อหน่ายกับสังคมรอบข้างนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะหันหลังให้สังคมไปสักพักหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นระยะเวลาที่ท่านไม่ได้ติดต่อหรือพบปะกับเพื่อนฝูงสักเท่าไหร่นะครับ ในเรื่องของความรักนะครับ หากท่านยังเป็นโสดนะครับ อาจต้องมีการเข้าสังคมบ้างครับ เพราะว่าจะได้มีโอกาสพบรักนะครับ ท่านไม่เข้าสังคมเลยก็โอกาสที่จะได้มันก็ไม่มีนะครับ ในเรื่องของงานนะครับ สภาวะรอบข้างหรือว่าบรรยากาศที่ทำงานอาจจะทำให้ท่านรู้สึกเบื่อรู้สึกเบื่อหน่ายนะครับ อยากจะเปลี่ยนงานก็ช่วงนี้ก็อดทนไปก่อนนะครับ เรื่องการเงินนะครับ ในช่วงนี้ก็ยังถือว่าเหลือนะครับ พอใช้นะครับ เหลือใช้เหลือเก็บนะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้ท่านเองอาจจะไม่ค่อยได้เข้าสังคมมากนักนะครับ ค่าใช้จ่ายต่างๆในด้านสังคมก็เลยไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นเงินเก็บก็อาจจะมากขึ้นในระยะนี้ ใบที่3นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้ชีวิตของท่านก็จะสบายๆนะครับยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักนะครับยังถือว่านิ่งๆนะครับอาจจะมีอะไรเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของการงานหรือว่าเรื่องมิตรภาพความสัมพันธ์นะครับความรักก็ได้นะครับท่านอาจจะมีไอเดียดีๆนะครับหรือว่ามีแรงจูงใจแรงบันดาลใจใหม่ๆสักอย่างเกิดขึ้นนะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนเท่าไหร่นักนะครับเรื่องเงินก็ไม่ได้ลำบากมากมายนักนะครับพอมีพอกินพอใช้สะดวกสบายนะครับส่วนเรื่องงานก็ค่อนข้างนิ่งๆนะครับยังไม่ค่อยมีอะไรแปลกใหม่หวือหวาเข้ามาท้าทายความสามารถของท่านสักเท่าไหร่นะครับในบางท่านอาจจะรู้สึกว่าเป็นเวลาที่เอื่อยๆเฉยๆนะครับติดจะเบื่อสักหน่อยนะครับโดยรวมก็โอเคนะครับไม่มีปัญหาอะไรทำให้ท่านปวดหัวมากมายนักนะครับในเรื่องของความรักก็มีโอกาสที่จะพบรักครั้งใหม่ได้เช่นเดียวกัน ใบที่4นะครับในระยะนี้นะครับท่านจะรู้สึกนะครับเรื่องราวต่างๆในชีวิตของท่านไม่ค่อยราบรื่นนักนะครับมีอุปสรรคในทุกๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักนะครับในเรื่องงานก็ต้องระมัดระวังอาจมีความผิดพลาดในเนื้องานเกิดขึ้นนะครับทำให้ท่านต้องกลับมาแก้ไขใหม่นะครับ แต่นะครับตรงนี้ก็จะดีนะครับเราก็สามารถที่จะนำงานเก่านะครับมาปรับปรุงใช้ใหม่ได้นะครับมีแนวโน้มนะครับท่านจะมีโอกาสได้ติดต่อชาวต่างประเทศนะครับแต่ก็ต้องระวังนะครับว่าอาจจะมีความผิดพลาดนะครับเกี่ยวกับการเจรจาต่างๆต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับโดยรวมแล้วนะครับระยะนี้เป็นระยะเวลาที่เหน็ดเหนื่อยอยู่บ้างแต่ก็พอรับมือได้นะครับความรักนะครับในช่วงนี้ก็อาจจะเริ่มต้นคุยกันนะครับกับใครบางคนนะครับส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ต้องระมัดระวังนะครับอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักได้ หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่ หมายเลข6หมายเลข8หมายเลข1หมายเลข5ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลข1หมายเลข5หมายเลข6หมายเลข8